สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราแม่ค้าเองนะคะ <laughs> วันนี้มาแปลกคึกทุกคนวันนี้ เมื่อวานนี้คือแบบพากไปด้วยง่วงไปด้วยเสียงก็เลยแบบเออไม่ดีดดิ้งเท่าวันนี้เนาะ <laughs> เออทุกคนขอเกริ่นก่อนมีน้องคนนึงเนาะแบบคอมเมนต์ถามเรานี่แหละ เราก็ตอบไปแล้วนะ แต่น้องเขาน่าจะไม่เห็นทุกคน น้องเขาก็เลยมาคอมเมนต์ข้างล่างเมนต์เขาว่าเออพี่ตอบหนูหน่อย แต่หนูคือพี่ตอบหนูแล้ว คือใครที่เรากดใจอ่ะ แสดงว่าเราตอบแล้วนะทุกคนอ้อยกเว้นเม้นที่แบบเออพี่ครับพี่คะขอเล่นด้วยนะอันนั้นกดใจให้เฉยๆไม่ได้ตอบ แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์อื่นคือกดใจด้วยตอบด้วยทุกคน ถ้าเห็นแม่ค้ากดใจแสดงว่าแม่ค้าตอบแล้วนะ แต่มันแค่ไม่ขึ้นทุกคนไม่รู้มันเป็นอะไร เอาละค่ะทุกคนมาเข้าเรื่องเกมกันต่อเนาะและช็อตนี้แม่ค้าก็เจอคนนะเขาน่าจะมาชุบเพื่อนเขาทุกคน คิวนี้แม่ค้าก็เลยต้องเก็บไปถ้ารอท่านชายน่าจะไม่ทัน แม่ค้าว่าแม่ค้าน่าจะเป็นคนล่วงถ้ารอท่านชายอะ <laughs> ช็อตนี้ก็ซ้ำไปก่อนจ้า และการเล่นสเปซของแม่ค้าคือห่วยแตกมาก <laughs> และแม่ค้าก็พาท่านชายกลับมาหาศัตรูตรงนี้นะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราถอยไปอะของเราไม่ครบ แต่ตอนนี้ของเราเริ่มมีแล้วก็ไปซ่าได้ แม่ค้าก็เห็นศัตรูตรงนั้นข้างหน้าแม่ค้าว่าจะเออคิวเนี้ยเอาไว้ให้ท่านชาย ก็เลยว่าจะวิ่งแบบยังไงล่ะสะกดรอยตามเป็น stalker ศัตรูคือตาดีมาก นางเห็นคอยก็ว่าเนียนอยู่เด้เจ้าคือเห็นคอย <laughs> ในเมื่อเธอเห็นแล้ว ฉันก็คงจะปล่อยเธอไปไม่ได้หรอกนะ ท่านชายเก็บมัน <laughs> ถ้ามุกนี้ท่านชายตอบไม่มีมันนะครับ มีแต่ศัตรูนี่แม่ค้าจะหน้าเหวอนะเนี่ย <laughs> คือแม่ค้าลุ้นมาก <laughs> สุดท้ายท่านชายก็ทำได้ โอ้ยอินูเอานิ้วโป้งไป และช็อตนี้แม่ค้าห้าวเกินไปทุกคนเจอศัตรูแล้วก็แบบเข้าก่อนคิดว่าเออ เปิดก่อนได้เปรียบไงก็ใส่ไปหนึ่งนัดเขาไม่ล้มจ้า คนที่สุดก็คือแม่ค้าเองแต่แม่ค้าว่าน่าจะเจ็บมากแล้วแหละ เพราะว่าเพื่อนเคาะไปน่าจะประมาณนัดหนึ่งสองนัดก็ล้มแล้ว และท่านชายก็มาชุบพี่สาวเขานะคะ อุ้ยหนูทำดีมากน้องรัก <laughs> และแม่มดอย่างเราก็ถูกปลดปล่อยอีกครั้ง <laughs> พี่มาแล้วหนูรอก่อน ช็อตนี้แม่ค้าเจอคนชุบกันนะทุกคนก็ว่าจะไปขัดขวางแหละ แต่แบบมันขัดขวางไม่ทัน เขาชุบเสร็จก่อน เพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราทำได้ก็คือกำจัดเขาทิ้งไปซะทุกคน <laughs> แม่ค้าเป็นคนดี และช็อตนี้แม่ค้าเห็นท่านชายโดนยิงเนาะกำลังว่าจะไปช่วย แต่ก็ได้ยินเสียงปืนมาจากข้างบนบ้านหลังนี้ก่อน ก็เลยแวะดูสักหน่อย และก็เจอพ่อหนุ่มคนนี้กำลังจะขึ้นไปหล่อยเขาทุกคน แม่ค้าก็ยิงไปตั้งสองนะทุกคนแต่เขาไม่แตก <laughs> อีหนูใส่เกราะสิบมาหรือเปล่าทำไมถึกจังเลย และศัตรูคนนั้นเขาก็ไหวตัวทันนะทุกคน ตอนแรกก็ว่าจะลงไปบวกกับเขาเลยแหละ แต่เเกราะไม่อำนวยขอขอเก็บเกราะศัตรูนิดนึง และตอนแรกแม่ค้าก็คิดว่าเขาจะรอตรงบันไดแต่แบบมันไม่ใช่ เขาไม่อยู่แล้วจ้าเขาไม่รู้ไปไหน ก็วิ่งหาไปเลยสิคะอ้อมบ้านก็ไม่เจอทุกคน และอยากจะบอกว่าศัตรูน่าจะได้ยินเสียงปืนทุกคนคือมาเยอะมาก ไม่ได้มีแค่ตี้เดียวจ้าอยู่ตรงนี้บอกเลยช็อตนี้แม่ค้าก็วิ่งออกมาแล้วก็เจอคนที่แบบเพิ่งเกิดมั้งเพราะว่าเขามีแต่พกเนาะแม่ค้านี่ชอบใจหลาย ก็ยิงเว้าไปก่อนทุกคนเขาหลบหลีกเก่งเกิน และสุดท้ายเขาก็ไม่รอดเนาะ <laughs> เพราะว่าปืนเขาไม่อำนวยเท่าไหร่ และแม่ค้าก็ว่าจะซ้ำทุกคนแต่ได้ยินเสียงเท้าแบบมีศัตรูมาโถมเยอะมาก ข้างบนก็มี ก็เลยยังซ้ำไม่ได้และเพื่อนก็ซ้ำให้ขอบคุณค่ะ และแม่ค้าอยาก spoil เพื่อนทุกคนคือเพื่อนโหดมาก เพื่อนคนนี้คือเถื่อนจริง ตั้งแต่สุ่มเล่นมาขอยอมรับเลยว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนแรกที่สุ่มเจอแล้วรู้สึกว่าโอ้โหคุณขาคุณโหดมากเลย <laughs> ดีใจ และช็อตนี้แม่สาวน้อยคนนี้ยิงเราเกือบไม่รอดนะคะ แต่ยังว่าเรามีปืนชาร์จเราก็เลยได้เปรียบ แต่ความได้เปรียบของเราก็เริ่มจะหมดลงเพราะว่า ice wall เราหมดทุกคน ว่าจะมาเก็บ ice wall แม่สาวคนนี้เขาก็ไม่มีต้องรีบไปช่วยเพื่อนก่อน และช็อตนี้แม่ค้าก็วิ่งมาช่วยแต่เกือบไม่รอดทุกคนมีศัตรูอยู่ตรงนี้ และเขาคือวาง ice wall เร็วมาก ส่วนเราไม่มีจ้า ใช้สกายเลอร์เจาะ ice wall ไปก่อนกระโดดยิงอุ้ยทำไมเท่จังเลยอะ <laughs> คนมันเท่ช่วยบ่ได้ และก็ได้พักหายใจนิดหน่อยทุกคนได้เก็บของอะไรนิดๆหน่อยๆ เก็บ ice wall ตรงกล่องนี้นิดนึง และศัตรูก็น่าจะได้ยินเราบวกกันอยู่ตรงนี้ทุกคน ยัดระเบิดมาเลยคือแบบอุ้ยหนูใจเย็นๆ และวงวงไม่เต็มใจพวกเราเลยจ้า คือศัตรูโถมกันมาเร็วมาก ว่าจะอ้อมไปหลังบ้านก็ไม่ได้ทุกคนวงแรงแล้วสุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ วันนี้เราสองพี่น้องมาในชุดธีมนักโทษจ้า <laughs> และนี่ก็คือผู้ร่วมชะตากรรมกับเราในวันนี้นะคะ